ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตรวจติดตามสถานการณ์น้ำบริเวณพระตำหนักริมน้ำและปริมาณน้ำในพื้นที่อำเภอบางไทร อำเภอผักไห่ เพื่อเตรียมการป้องกันระดับน้ำที่สูงเพิ่มขึ้นครับ นายวีรชัยนาคมาศผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยนายสุรชัยกุราบผู้ดูแลพระตำหนักสิริยาลัยและพระตำหนักริมน้ำตำบลไม้ตราพร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำที่พระตำหนักริมน้ำและบริเวณพื้นที่โดยรอบตำบลไม้ตราอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อเตรียมการรับมือปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้เดินทางไปยังประตูระบายน้ำราชโดอำเภอผักไห่เพื่อติดตามสถานการณ์ระดับน้ำและการระบายน้ำโดยมีนายธนากรตันติกุลผู้อำนวยการโครงการชลประทานพระนครศรีอยุธยานายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอผักไห่นายนรเศรษฐ์ฤกษ์สงเคราะห์ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาผักไห่รายงานสถานการณ์โดยประตูระบายน้ำผักไห่เปิดบานสูง สาม เมตรจำนวน สาม บานระบายน้ำที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ลูกบศก์เมตรต่อวินาทีปัจจุบันมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบจำนวน สิบ ตำบล หกสิบเจ็ด หมู่บ้าน สองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด ครัวเรือนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปิดเผยว่าจังหวัดได้รับรายงานจากชลประทานที่ สิบสอง แจ้งว่าเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำที่ สองพันเจ็ดร้อย ลูกบศก์เมตรต่อวินาทีและในช่วงนี้ยังคงต้องเร่งระบายมวลน้ำก้อนนี้ออกไปก่อนและมวลน้ำทางเหนือกำลังทยอยมาจากสุโขทัย พิษณุโลก แพร่ น่าน ดาดเข้าทุ่งและจะวนกลับมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งผลกระทบให้ปริมาณน้ำในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่อำเภอบางไทรและอำเภอผักไห่เข้าดำเนินการป้องกันสถานที่สำคัญและให้ทุกฝ่ายบูรณาการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันอย่างเต็มกำลังที่สุดครับ